วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้สมัครสมาชิกกับ Join&Coin แล้ว แล้วก็ได้ลองใช้สินค้าของ Join&Coin ในประเภทปุ๋ยเนี่ยอย่างจริงๆจังๆ หลังจากที่เขาได้ลองใช้แล้วเนี่ยเขาก็ประทับใจในผลลัพธ์ที่ได้ ซึ่งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสเรื่องของทุเรียนนะครับ ก็ทุเรียนของเขาก็คือแตกยอดดีแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี จนวันหนึ่งเนี่ยมีคนที่เขารู้จักเนี่ยเข้ามาถามเขาว่าเขาเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยประเภทอะไรนะครับ เขาใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรทำไมมันถึงดูดีขนาดนี้ เขาก็เลยบอกว่า เอ้ยเนี่ยผมใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม นะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำอย่างนี้อย่างนี้ เขาก็พูดไปตาม step ของเขาเลยนะครับ ตามสไตล์เลยอะว่าว่าเขาใช้อะไรบ้าง คือเอ่อพี่น้องเกษตรกรคนนี้เขาไม่ได้พูดตามสคริปต์ ไม่มีสคริปต์ เขาไม่ได้พูดนะครับว่า Join&Coin มีส่วนผสมอะไรบ้าง เขาไม่ได้พูดว่า Join&Coin มันมันยังไงมันดีกว่ายังไง แต่เขาแค่แนะนำบอกต่อ การแนะนำบอกต่อของเขามันทำให้เขาได้ลูกค้า แล้วเขาก็ขายสินค้าได้ แล้วพอเขาได้รับออเดอร์ปุ๊บ เขาก็ติดต่อผมว่าเขาได้รับเงินมาจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาท ลูกค้าเขาจะสั่งซื้อปุ๋ยเท่านั้นเท่านี้บาท เขาก็ส่งออเดอร์ให้ผมครับ ผมก็คีย์สั่งซื้อในระบบ e-wallet แล้วผมก็จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเขา เงินส่วนต่างเขาก็เก็บเอาไว้ครับ เห็นไหมครับ เขาสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าในล็อตนี้เนี่ยกำไรที่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็ตาม แต่ว่ามันมันสร้างให้เขาเห็นโอกาส พี่น้องเกษตรกรคนนั้นเขาก็เห็นโอกาสว่าเฮ้ยมันทำได้นี่หว่า ก็แค่ใช้ดีแล้วก็บอกต่อเอาตัวอย่างของเราที่เราเคยประทับใจแบบไหนใช้แล้วเห็นผลลัพธ์แบบไหน เอาไปบอกเขาแค่นี้เขาก็ขายของได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนั่นคือเรื่องของการขายเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบว่าเราต้องไปเร่ขายเราไม่ใช่เซลแมนที่แบบจู่ๆก็เอาโบชัวไปให้เขาแล้วก็พยายามที่จะอธิบายว่าสินค้าคืออะไร นี่คือธุรกิจเครือข่ายเมื่อการเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลักสำคัญในการทำการตลาดนั่นคือการแนะนำบอกต่อ แล้วการแนะนำบอกต่อไม่ใช่ชวนเขาเข้ามา ไม่ใช่ชวนนะฮะไม่ตื้อง้อขอขาย ไม่จำเป็นต้องบอกเขาหรอกครับว่าสินค้าเนี่ยมันดีกว่ายังไง แค่เขาได้รู้จักนะครับเขารู้จักเราอยู่แล้ว ขอเพียงแค่เราบอกให้เขารู้จักสินค้าที่เราประทับใจแค่นี้ก็ขายของได้แล้วครับเราไม่ได้ตื้อง้อขอขายเขาแต่เรากำลังจะไปช่วยเขา เพราะเรารู้ว่าปัญหาของเขาเนี่ยเราเคยเจอมาแล้ว ก่อนที่เราจะใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเราเคยเจอปัญหาแบบนี้แบบนั้นมา แล้วพอเราใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ปุ๊บเราได้เราสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เราก็แค่แชร์ว่าเฮ้ยเรามีวิธีการแบบนี้เนี่ยในการแก้ไขปัญหาคุณลองเอาไปใช้ดูสิ แค่นี้ก็ขายของได้แล้วครับ ง่ายไหมฮะ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจในวงการของ Join&Coin เนี่ยไม่ใช่ว่าตื้อง้อขอขาย ไม่ใช่ชวนคนเข้ามาทำธุรกิจแบบว่าชวนดักอย่างเดียวเลย แต่เรายืนอยู่ในพื้นฐานของคำว่าช่วยเหลือเขา วันนี้เราได้รู้จัก Join&Coin วันนี้เราได้รู้จักปุ๋ยของ Join&Coin เราใช้แล้วเราประทับใจ มันสามารถแก้ไขปัญหาให้เราได้ เราก็แค่เอาสิ่งนี้ไปเล่าให้กับผู้คนที่เขามีปัญหาเหมือนกับเรา ที่เขาต้องการทางออกเหมือนกับเรา และทีนี้เขาก็จะลองใช้ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยอะเคสเนี้ยเขาอาจจะได้ไม่มาก แต่เคสก่อนครับ เขาได้ลูกค้าเป็นตันเลยนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยพอเวลาเขาซื้อใช่ไหมครั้งแรกเขาไม่รู้จักอยู่แล้วว่าสินค้านั้นมันดียังไง เขาจะลองก่อน เอามาลองก่อนสักสองกระสอบสิ เอามาลองก่อนสักสามกระสอบสิ เอาปุ๋ยน้ำมาลองสักชุดหนึ่งสิ พอเขาใช้แล้วเห็นผลปุ๊บ เฮ้ย ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงทั้งสวนและทั้งแปลงเลย ผมอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ทั้งแปลงเลย เอามาให้ผมเลยห้าตัน เห็นไหมครับ จากกระสอบสองกระสอบกลายเป็นตันเป็นสองตันเป็นห้าตัน เราไม่ต้องปิดการขายใหม่เลยครับ เห็นไหมเขาอยากได้เอง เขาเห็นผลในสิ่งที่เขาได้ลองใช้แค่นี้จบไหมฮะ แล้วทีนี้คนนั้นเขาก็จะติดใจในสินค้าของ Join&Coin ซึ่งเขาไปซื้อเองตามท้องตลาดไม่มีนะครับ สินค้าของ Join&Coin ไม่มีตามท้องตลาด ในเมื่อมันไม่มีตามร้านขายปุ๋ยทั่วไป เขาก็ต้องมาซื้อกับเราครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยครับ จากการแนะนำบอกต่อคนละเจ้าสองเจ้า กลายเป็นสิบเจ้า กลายเป็นยี่สิบเจ้า ทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างร้านค้าของเราได้แล้ว โดยไม่ต้องเสี่ยงด้วย เพราะว่าเราสั่งมาลงตุ้มห้าตัน ห้าตันนี้มีเจ้าของแล้วทั้งนั้น วันไหนยังไม่มีลูกค้าเราก็ยังไม่ต้องสั่ง อะไรประมาณนี้ คือสินค้าที่เราซื้อกับ Join&Coin เนี่ยเป็นสินค้าที่เขามีลูกค้าอยู่แล้ว เขามีเจ้าของอยู่แล้ว เราก็แค่รับออเดอร์มากำไรส่วนต่าง เราก็เก็บเอาไว้เป็นรายได้ของเรา แบบนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะฮะ นอกจากการขายเนี่ย เรายังสามารถที่จะบอกเขานะฮะ ให้เขาทำเหมือนกับเราได้นะ ให้เขาสร้างรายได้เหมือนกับเราได้เหมือนกันนะฮะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากลูกค้าเนี่ยให้กลายมาเป็นคู่ค้าของเราได้ด้วย หลังจากที่เขาประทับใจแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเราก็บอกเขาว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณแนะนำบอกต่อเนี่ย คุณสามารถสร้างรายได้ในส่วนนี้ได้ด้วย แล้วคุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจเครือข่ายได้อีกด้วย เขาทำเขาก็ได้ แต่สิ่งที่เขาทำครับ มันคือผลงานของเราด้วยครับ เพราะ Join&Coin เนี่ยในคอนเซปต์เรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือการจ่ายปันผลค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ ลูกค้าเราขายของได้เปรียบเสมือนเราขายของได้ครับ เราได้ค่าคอมมิชชั่นไปด้วย และเป็นแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะขยายสายงานต่อไปต่อไปต่อไปกี่ชั้นกี่ชั้นก็ตาม ทุกๆผลงานเหล่านี้เป็นผลงานของเราทั้งหมดเลยนำมาคิดคำนวณปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ทั้งหมดเลย เมื่อฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาท มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ ซึ่งหนึ่งคนสามารถที่จะมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ แล้ว สามพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ยถ้าเกิดคิดคำนวณเป็นราคาปุ๋ยมันประมาณเท่าไหร่อ่า สามพันสี่ร้อย คะแนนก็คือปุ๋ย หนึ่ง ตัน แต่ถ้าเกิดปุ๋ยน้ำพัดวัน พัดวันเนี่ยมีคะแนนอยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ก็ลองคิดคำนวณดูครับว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราใช้คนเดียวเราซื้อคนเดียว ซ้าย หนึ่ง ตัน ขวา หนึ่ง ตัน อาจจะดูเยอะเกินไป แต่ถ้าเกิดเรามีเครือข่ายผู้บริโภค สมมติฝั่งซ้ายมี สี่สิบ คน ฝั่งขวามี สี่สิบ คน ขอเพียงแค่ สี่สิบ คนนี้พร้อมใจซื้อสินค้าแค่กระสอบเดียว เราก็มีรายได้คืนกลับแล้วครับ จริงไหม อีกอย่างหนึ่งนะ คะแนนเหล่านี้สะสมได้ตลอดชีวิตครับ ไม่มีตัดทิ้งนะครับว่าวันนี้ต้องภายในวันนี้ ต้องภายในเดือนนี้ ต้องภายในสัปดาห์นี้ ไม่ครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ ครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น แล้วก็ไม่มีการบังคับรักษายอดด้วยเห็นไหมครับ การทำธุรกิจ Join&Coin มันง่ายอย่างนี้แหละครับ สมัครสมาชิก ซื้อกินซื้อใช้ ประทับใจก็แนะนำบอกต่อ เราไปไม่ใช่ไปขายเขา แต่เราไปเพื่อไปบอกวิธีการแก้ไขปัญหาที่เราสามารถใช้แล้วมันเห็นผล มันได้ผล เอาไปบอกเขา เขาจะรับหรือไม่รับเรื่องของเขาครับ เรามีหน้าที่ก็คือบอกเขา ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาไม่รับ แล้วเขายังแก้ไขปัญหาเขาไม่ได้ ไม่แน่ครับอนาคตเขาอาจจะกลับมาซื้อสินค้าของเราก็ได้ นี่แหละวิธีการครับ แนะนำบอกต่อ แนะนำบอกต่อสิ่งดีๆ ถ้าเกิดใครเล่น Facebook ใครไลฟ์สดอยู่ก็นี่เห็นไหม โชว์เลย รีวิวเลยว่าฉันใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ดียังไง เดี๋ยวก็ขายของได้ และไม่ใช่ขายของได้ในชนิดที่เราไปหาลูกค้านะ ลูกค้าจะมาหาเราครับ แล้วทีนี้เขาก็พร้อมที่จะรับฟังเรา เขาพร้อมที่จะปิดการขายอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราแนะนำให้เขาซื้อสินค้าตัวไหน ตัวไหนที่เหมาะกับเขา แค่นั้นเอง นี่คือหน้าที่ของเรา รับออเดอร์มา พอรับออเดอร์มาเสร็จปุ๊บ ส่งเงินมาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้า เพื่อนๆไม่ต้องจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ Join&Coin ก็จะมีระบบ เจ ซี Delivery จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเลย โดยที่เราอยู่บ้านเฉยๆครับ รับออเดอร์อย่างเดียว ง่ายไหมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไว้ใจผม ไม่ยากครับ เพื่อนๆไปที่สาขา Join&Coin ใกล้บ้าน ไปซื้อมาเลยกับมือ แล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้า แล้วแต่การบริหารจัดการของเพื่อนครับ เรามีสินค้าให้ เรามีนวัตกรรมให้ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือให้ เรามีค่าคอมมิชชั่นให้ การตลาดที่เหลือ เป็นหน้าที่ของเพื่อนครับ และเราก็สามารถเปลี่ยนลูกค้าให้กลายมาเป็นคู่ค้าทำงานร่วมกับเราได้ด้วย ยิ่งเขาเติบโต เราจะยิ่งเติบโตไปด้วยครับ เพราะทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ นี่คือความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรืออยากจะได้โอกาสดีๆแบบนี้ อยากจะศึกษาข้อมูลดีๆเหล่านี้ โปรดติดต่อผมนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมแบบละเอียดก่อนการตัดสินใจครับ